สำหรับผมแล้วการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด มันคือตัวตัดสินกำไรของธุรกิจที่ผมทำอยู่ ผมทำธุรกิจขนส่งมานาน รู้ดีว่ารถที่ดีต้องพร้อมทำงานทุกวัน ไม่มีปัญหาจุกจิก ไม่หยุดรายได้ของเรา อิทธิพลคำวันนะครับ ปัจจุบันทำธุรกิจของครอบครัวนะครับ ห้างหุ้นส่วนธิดาพาณิชย์ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่ง แล้วก็งานรับเหมา ตั้งแต่เริ่มเข้ามาใช้งานรถ Isuzu นะครับ ก็ทำตั้งแต่ปี 2558 ปัจจุบันมีรถบรรทุก Isuzu ทั้งหมด 6 คันนะครับ เป็นรุ่น FXZ 360 5 คัน แล้วก็ GXZ อีก 1 คันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการขนลากหางพ่วง วิ่งระยะประมาณ 40 กิโลต่อ 1 เที่ยว ทุกวันก็จะวิ่งประมาณ 5 เที่ยวครับ หลังจากเลือกใช้รถบรรทุก Isuzu Euro 5 นะครับ ก็ใช้งานได้ดี มีสมรรถนะที่ดี วิ่งงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียให้ยุ่งยาก แล้วก็ลดต้นทุนด้วยครับ
หลังจากที่ใช้นะครับรถ Isuzu Euro 5 มานะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ การออกตัว รอบเครื่องมาไวขับนิ่มขึ้นเขาขึ้นเนินไม่กลัวเลยครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ปัญหาจุกจิกไม่มีทำให้เราทำเที่ยวได้นะครับ ดีทุกอย่างครับ
ปัญหาและอุปสรรคที่เจอนะครับ เกี่ยวกับการทำรอบเที่ยวของรถแต่ละคัน เนื่องจากระยะทางจากเหมืองมาจนถึงที่สต็อกดินเนี่ยค่อนข้างมีระยะทางที่ไกล จึงทำให้รถแต่ละคันทำรอบเที่ยวไม่เท่ากัน การทำงานที่หน้างานเป็นการจอดรอคิว รถจอดติดเครื่องนาน มีอัตราการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น แล้วก็มาดูพฤติกรรมคนขับจาก GPS Teletech ก็จะเป็นการดูข้อมูลที่ครอบคลุมในการใช้รถ
รถบรรทุก Isuzu King of Trucks มาพร้อมระบบ Teletech เทคโนโลยีโลจิสติกส์อัจฉริยะ ที่สามารถดึงข้อมูลจากตัวรถได้โดยตรงแบบ Real Time ให้ข้อมูลที่แม่นยำ ครบถ้วนและเชื่อถือได้ ข้อมูลเหล่านี้สามารถนำมาวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ เพื่อพัฒนาทักษะพนักงานขับรถ ให้ขับขี่ได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัย และมืออาชีพ ช่วยลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง และทำให้ทุกการเดินทางของธุรกิจเดินหน้าได้อย่างมั่นใจ
มีการบริการที่ยอดเยี่ยมนะครับ ดูแลลูกค้าดี บริการดี แนะนำการใช้อะไหล่ที่ดี แล้วก็สมเหตุสมผลกับค่าใช้จ่ายครับ หลังจากใช้งานรถบรรทุกของ Isuzu มาเป็นระยะเวลา 10 กว่าปีนะครับ รู้สึกคุ้มค่ารถมีสมรรถนะที่ดี ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้วิ่งงานทำเงินได้ตลอด และก็อีกอย่างข้อดีก็คือประหยัดน้ำมันด้วยครับ
ขับดีจริงครับ ผมการันตีครับ
สุดท้ายธุรกิจจะเติบโตต่อไปได้ ก็เริ่มจากการเลือกสิ่งที่ใช่ตั้งแต่แรกครับ